ชาวราศีพิจิกทุกท่าน เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องของเรานั่นก็คือช่องของ ต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราจะมาพูดมาคุยถึงดวงชะตาราศีท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงของเดือนเมษายนนี้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่าน ได้มีดวงดาวต่างๆในช่วงของเดือนเมษายนนี้มีการเปลี่ยนแปลงมีการโคจรโยกย้าย กันอยู่หลายดวงในช่วงนี้จึงทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นมีความเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินและโชคลาภในช่วงต่อไปนี้ในช่วงของเดือนเมษายนในเรื่องของการงานนั้นท่านก็เข้ามารับฟังกันได้สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ ในช่วงของวันที่ 16 ของเดือนพฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 15 ของเดือนธันวาคมนี้นั้น ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรเราก็เข้ามารับฟังกันได้แต่ถ้าหากว่าท่านใดที่ไม่ทราบวันเดือนปีหรือท่านไม่รู้ท่านแต่ท่านรู้ว่าท่านอยู่ในราศีพิจิกนั้นก็เข้ามารับฟังได้ ในช่วงของเดือนเมษายนนี้การงานของท่านให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน การงานที่ทำนั้นบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ราบรื่นเท่าไรในช่วงนี้อาจจะมีอุบัติเหตุหรือว่าอาจจะเกิดขึ้นในสิ่งที่รอบตัวของเราบางทีเราทำอะไรไปแล้วลงทุนอะไรไปแล้วในช่วงนี้จะมีการขาดทุนได้บางทีเราลงทุนอะไรไปก็ไม่ได้ทุนคืนเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการ ลงทุนในช่วงนี้แต่ถ้าหากว่าท่านลงทุนไว้แล้วก็จะมีการสะดุดอยู่บ้างเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองบางทีบางครั้งนั้นอาจจะไม่ได้ดังใจที่ท่านนึกและไม่ได้ดังใจที่ท่านต้องการการเงินการงานในช่วงนี้บางครั้งบางคราวบางท่านนั้นทำอะไรไปก็พอมีพอใช้พอมีพอกินก็ถือว่าไม่ฝืดเคืองอะไรมากนัก ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะไปดีในช่วงของเดือนพฤศจิกายน ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนดวงของท่านจะกลับมาฟื้นคืนดีอีกครั้งเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนั้นแต่ในช่วงของเดือนเมษายนที่ถึงนี้ก็ให้ท่านระวังในเรื่องของการทำมาหากินอาจจะมีคู่แข่งหรืออาจจะมีสิ่งอื่นๆนั้นเข้ามาทำให้ท่านนั้นมีการขาดทุนได้การทำงานอีกเช่นเดียวกันอาจจะมีการชิงดีชิงเด่นชิงไหวชิงพลิบหรือบางครั้งนั้นอาจจะมีการพักงานหรือบางคนก็มีการโยกย้ายเกี่ยวกับในเรื่องของการงานจะไม่แน่นอนท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงของเดือนเมษายนนี้การทำมาหากินบางทีจะมีการสะดุดติดขัดอยู่บ้าง ในช่วงนี้บางทีก็ชักหน้าไม่ถึงหลังเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้บางทีเราอยากได้อะไร ในช่วงนี้ก็จะไม่ได้การงานอีกเช่นเดียวกันบางคนก็ทำงานที่ดีมีชื่อมีเสียงบางคนก็ทำงานแล้วในช่วงนี้จะไม่ค่อยประสบความสำเร็จหยิบจับอะไรจะติดขัดอยู่เสมอ แต่พอในช่วงของวันที่1ที่มีดาวอังคารนั้นโคจรเข้าสู่ในราศีกรกฎในช่วงของเดือนเมษายนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะไม่ค่อยดีกับชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ก็ให้ท่านหลีกเลี่ยงในเรื่องของการลงทุนแต่ถ้าหากว่าท่านรับจ้างชอบในด้านของการรับจ้างท่านก็จะพอมีงานอยู่บ้างแต่ก็จะไม่มากเท่าไหร่ในช่วงนี้การทำงานย่อมจะมีการสะดุดอยู่บ้างในช่วงของเดือนนี้ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ถ้าหากว่าท่านเคยลงทุนอะไรไปในช่วงนี้ก็จะได้บ้างเล็กๆน้อยๆบางสิ่งบางอย่างก็จะมีการขาดทุนอย่างเห็นได้ชัดการเงินการทองในช่วงนี้จะติดขัดอยู่บ้าง แต่พอมาช่วงของวันที่11ที่มีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ในราศีมีนอันนี้ดวงชะตาของท่านจะเริ่ม ขยับดีขึ้นมาอีกท่านทำงานอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวท่านได้แต่ก็ยังไม่ดีเท่าไร ในเรื่องของการงานทำรวมกันก็ให้ท่านระวังการมีปากมีเถียงหรือว่ามีการทะเลาะเบาะแวงเกิดขึ้นความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันในช่วงนี้ให้ท่านระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการงานไว้ให้มั่ง ในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างนั้นท่านทำแล้วก็ไม่ได้ดังใจที่ท่านต้องการการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันจะมีเงินหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันบางทีก็มีรายจ่ายบางทีก็มีรายรับสลับหมุนกันไปในช่วงนี้แต่ท่านก็คงจะไม่เดือดร้อนอะไรมากมายต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่14ของเดือนเมษายนอันนี้ให้ท่านระวังอีกเช่นเดียวกันจะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีเมษ ชาวราศีพิจิกก็ต้องระวังอีกเช่นเดียวกันการเงินการทองท่านจะมีช่องทางที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยอยู่บ่อยครั้ง ในช่วงนี้อาจจะต้องเสียเงินเสียทองบางทีนั้นอาจจะเป็นคนในครอบครัวหาเรื่องหาราวมาหรืออาจจะเป็นญาติพี่น้อง จะทำให้เรานั้นต้องควักเงินฟักทองในช่วงของเดือนเมษายนอันนี้ท่านระวังไว้ในเรื่องทรัพย์สินเงินทองสิ่งของมีค่าในช่วงนี้ท่านระวังไว้บ้างท่านจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับ ในช่วงนี้ถือว่าการเงินการงานจะไม่ค่อยดีแต่ต่อมาอีกระยะหนึ่งพอ เข้าสู่ในช่วงของเดือนเมษายนอันนี้ดวงของท่านจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆชาวราศี พิจิกนั้นจะมีโชคมีลาภในช่วงของเดือนพฤษภาคมในช่วงนี้นับตั้งแต่วันที่1จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีเมษ จะมีโชคมีลาภเข้ามาเกยท่านท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงนี้โอกาสทองของท่านนั้นก็เริ่มเข้ามาหาท่านแล้วท่านจะหยิบจับทำอะไรในช่วงนี้จะมีผลดีกับตัวของท่านทางนั้นการเงินการทองก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงของ เดือนพฤษภาคมนี้ถือว่าดวงการงานของท่านนั้น จะมีความรุ่งโรจน์จะมีความโดดเด่นทำอะไรก็จะมีคนให้กำลังใจและมีคนให้การสนับสนุนท่านในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะริเริ่ม ลงทุนเกี่ยวกับในเรื่องของการค้าขายก็จะดีจะมีกำไรเกิดขึ้นกับตัวของท่านในช่วงของเดือนพฤษภาคมชาวราศีพิจิกนั้นจะหยิบจับทำอะไรท่านรีบทำได้เลยการลงทุนอีกเช่นเดียวกัน จะมีการได้ดีกว่าในช่วงของเดือนที่แล้วรายรับก็จะมีเข้ามาหาท่าน การงานก็ถือว่าดีท่านจะมีงานทำที่ดีๆเข้ามาหาท่านท่านไปสมัครงาน อะไรในช่วงนี้ก็ถือว่างานของท่านนั้นจะประสบกับความสำเร็จท่านจะมีงานทำที่ดีมีงานที่ทำให้ตัวท่านมีชื่อมีเสียงได้ชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่5 วันที่5ของเดือนพฤษภาคมนี้จะมีดาวพระราหูนั้นเข้าสู่ในราศีกุมอันนี้ให้ท่านระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านระวังไว้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้การทำงานอีกเช่นเดียวกันงานที่ท่านทำนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้บางทีบางท่านนั้นจะได้งานใหม่ๆหรือบางคนก็อาจจะต้องย้ายงานบางคนก็ย้ายที่อยู่ที่อาศัยในช่วงที่ดาวพระราหูเข้าสู่ในราศีกุมในช่วงของเดือนพฤษภาคมตั้งแต่วันที่5นี้ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลงกันได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของการทำงานหรือว่าชีวิตของท่านนั้นให้ท่านระวังในเรื่องของอุบัติเหตุอีกเช่นเดียวกันในช่วงที่ดาวพระราหูเข้าสู่ในราศีกุมในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นั้นนับตั้งแต่วันที่5ให้ท่านระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะมีเกิดขึ้นกับตัวท่านได้อาจจะเป็นในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บหรืออาจจะมีการ ไปติดเชื้อมาจากที่อื่นอันนี้ท่านระวังไว้ในช่วงของที่ดาวพระราหูเข้าสู่ในราศีกุมในช่วงนี้ในช่วงของเดือนพฤษภาคมในช่วงนี้การเงินอีกเช่นเดียวกันในท่านระวังท่านจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับในช่วงนี้ท่านระวังไว้ท่านอาจจะจ่ายโน่นจ่ายนี่จ่ายในสิ่งที่ท่านจำเป็นแต่สิ่งไหนที่ไม่จำเป็นก็อย่าไปจ่ายท่านจงประหยัดไว้ในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้บางครั้งบางคราวท่านอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังก็เป็นไปได้ในช่วงของวันที่5ที่ดาวพระราหูเข้าสู่ในราศีกุมต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่13ของเดือนพฤษภาคมนั้นจะมีดาวพระ ฤหัสนั้นเข้าสู่ในราศีเมถุน ดาวพระฤหัสนั้นจะทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับทำอะไรจะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองเกิดขึ้นกับตัวของท่านดวงของท่านจะดีไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็มีคนถามไถ่มีคนทักทายดวงของท่านนั้นจะมีเสน่ห์ใครเห็นใครก็ชมใครเห็นใครก็นิยมยกย่องในเรื่องของสิ่งแวดล้อมรอบตัวนั้นก็ถือว่าดวงของท่านจะดีขึ้นเรื่อยๆชาวราศีพิจิกในช่วงของ เดือนพฤษภาคมนับตั้งแต่วันที่13ที่มีดาวพระฤหัสนั้นโคจรเข้าสู่ในราศีเมถุนในช่วงนี้ดวงของท่านจะดีมากๆยิ่งหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นคนรักคนใคร่ก็เอาอกเอาใจดีทำอะไรก็ให้การปรึกษาหารือไม่ว่าจะในเรื่องของการงานการเงินก็จะช่วยเหลือกันได้มีความคิดเห็นซึ่งตรงกันจะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่15เดือนพฤษภาคมจะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีพฤษภ ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านก็ยังดีในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็มีคนให้กำลังใจและมีคนคอยให้การสนับสนุนท่านในช่วงของเดือนพฤษภาคมถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกนั้นในช่วงนี้จะมีโชคมีลาภเข้ามาเกยท่านหยิบจับอะไรก็จะมี ผลสำเร็จและจะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่าน ท่านจะลองเสี่ยงโชค เสี่ยงดวงเสี่ยงลาภอันนี้ก็จะมีโชคมีลาภบางคนได้รับทรัพย์ จับเงินก้อนเงินหมื่นเงินแสนก็มีในช่วงนี้ถือว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็พอจะมีอยู่บ้างในช่วงนี้ แต่ถ้าหากว่าจะให้ดีท่านรีบทำงาน ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่จะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาท่าน ก็ถือว่าท่านก็โชคดีอีกเช่นเดียวกัน ไม่จำเป็นต้องถูกลอตเตอรี่หรือไปถูกหวยอะไรท่านขยันท่านทำงาน ในช่วงนี้ก็จะมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาก็ถือว่าดวงชะตาของท่านก็อยู่ในจุดยืนที่ดีแล้ว ในช่วงนี้ สรุปโดยภาพรวมแล้วท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงของเดือนเมษายนนั้นยังดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก แต่พอเข้าสู่ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ ในช่วงนี้ดวงของท่านจะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด หยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทอง เพราะฉะนั้นท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงาม ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำรายการ ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้ว ในคลิปนี้จงโชคดีกันทุกคน เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี